สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่ชมช่อง YouTube abcd_eve นะคะ วันนี้มีลุคสวยประหยัดในงบไม่ถึง 800 บาทมาให้ชมกันนะคะ ก็วาเลนไทน์เพิ่งผ่านมาหยกๆ ถ้าใครที่หวานใจให้สตางค์มา คิดว่าจะไปซื้ออะไรมาแต่งหน้าดีก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เอาละเรามาเริ่มกันเลย ใช้ Q Press นะคะ เป็นรองพื้นรุ่น Every Perfect Skin Plus วิตามิน E Super Cover Foundation SPF 30 ชื่อยาวมาก อันนี้เขาจะเป็นสีชมพู สีพีนะคะ ก็จะเหมาะกับการปิดรอยดำใต้ตาแล้วก็รอยสิว ก็มา warm ที่หลังมือนะคะ ตัวนี้มีสารกันแดดด้วย SPF 30 จริงๆเขาเป็นรองพื้นนะ แต่ว่าเนื้อเขาค่อนข้างจะหนักแบบ full coverage นะคะ ก็คือปิดแบบกริบมาก แล้วก็หนา ก็เลยเอามาทำเป็นคอนซีลเลอร์ดีกว่า วันนี้จะไม่ลงรองพื้นนะคะ จะใช้แค่คอนซีลเลอร์ปิดรอย อ๋อ ลืมบอกราคาไป เจ้าตัว Q Press ตัวนี้ได้มาในราคา 149 บาท ราคาเต็มเขา 199 นะคะ ผิวสวยด้วยมือเรา
งานมโนต้องมา
โอเค เสร็จขั้นตอนการปิดรอยนะคะ เราก็จะข้ามขั้นตอนรองพื้นไป เพราะว่าวันนี้จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้น อันนี้เป็น Mistine รุ่น Mayflower Triple Cover Powder มีสารกันแดด SPF 25 PA บวกๆนะคะ เขาบอกว่าแป้งเนื้อเนียนละเอียด สัมผัสบางเบาดังกลีบของดอกไม้
แต่ว่าปกปิดได้อย่างใจด้วยกลไกการทำงานของอนุภาคแป้งที่เป็น Triple Cover ที่ผสานการทำงานของ High Perfect Cover และ Microsoft Power ด้วยคุณสมบัติ Multi-Functional Powder Technology ทำให้อนุภาคของแป้งมีคุณสมบัติปกปิดและเรียบเนียนได้มากกว่าแป้งทั่วไป สามารถปกปิดจุดด่างดำและริ้วรอยต่างๆได้เป็นอย่างดีกระจ่างใสเป็นธรรมชาติ
โอ้ สุดยอด กราบคนคิดงามๆนะคะ อีฟได้มาในราคาแค่ 120 บาทนะคะ จากร้านบิวตี้แบบที่เขาขายราคาส่ง ก็จะมาลองให้ดูกันว่าเป็นไง อันนี้เป็นสี S2 เป็นสีกลางนะคะ เขาจะมี 3 สีด้วยกันก็คือสีอ่อนสุด สีกลาง แล้วก็สีเข้ม แต่ว่าร้านส่วนใหญ่เขาจะเอามาแค่ 2 เบอร์ก็คือสีอ่อนกับสีกลาง เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าสีเข้มมันเข้มเกินไปอะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่เอาเข้า เดี๋ยวรีวิวให้ดูแพ็กเกจของเขา ข้างนอกก็จะเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแป้ง มีกระจก แล้วก็เปิดออกมาอีกชั้นหนึ่งเป็นพัฟที่เก็บพัฟ ต่อไปเราจะมาสร้างคิ้วกัน มี 50 บาทก็สามารถคิ้วสวยได้แล้วนะคะ อันนี้เป็น palette เขียนคิ้วของ Nice Shop ก็จะมีขายตามร้าน beauty ทั่วไปหรือว่าตลาดนัดอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ นี่เป็นเบอร์ 03 เปิดออกมามี 2 สีด้วยกัน จริงๆของเขาก็คือจะเปิดอย่างนี้ แต่นี้เป็น limited edition ก็เลยแบบแยกออกจากกัน นี่นะคะก็จะใช้กับพู่กัน ลงสีเข้มก่อน แล้วก็ใช้สีที่2ที่เป็นสีอ่อนนะคะ
50 บาทนี่ใช้มา2 ปียังไม่หมดเลย
พาเลตเขียนคิ้ว Nice Shop ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเอามาเขียนคิ้วแล้วเรายังสามารถเอาเขามาไล่ดั้งได้ โดยใช้สีอ่อน สีออกน้ำตาลน้ำตาลนี้ จิ้มที่สีอ่อนของ Nice Shop เหมือนเดิม แล้วก็เอามา contour ที่กรอบหน้า วันนี้นะคะ อายแชโดว์ที่จะใช้แต่งตาใช้เป็นของ Beauty Buffet นะคะ เป็นรุ่น The Bakery Sweet and Delicious สี 01 Pink Caramel นะคะ คลิปวิดีโอที่แล้วก็ใช้ เขาจะมาพร้อมกับเป็นพู่กันฟองน้ำเล็กๆแบบนี้นะ มีสีสี สีนี้เป็นสีอ่อนสุด นอกจากเราจะใช้แต่งตาแล้วนะคะ ก็จะเอามาเป็นไฮไลท์ดั้งได้ด้วย ได้มาในราคา 175 บาท มา ก่อนอื่นเราไฮไลท์ดั้งก่อนเลยละกัน ใช้นิ้วแตะนะคะ โอเค ต่อไปแต่งตานะคะ เราก็จะเน้นคอนเซปต์แบบเบาๆ ใสๆ ไปไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ สีแรกที่จะใช้ก็คือเป็นสีอ่อน สีนี้ แต่แล้วก็ไฮไลท์ตรงหัวตา เสร็จแล้วใช้สีชมพูสีที่2ข้างล่างตรงนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ใช้เป็นสีม่วงข้างล่างตัวนี้นะคะ แตะไปที่บริเวณหางตานะคะ กรีดอายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะใช้ของเมลินดาเป็นรุ่น Smooth Eyeliner Pen เปิดออกมา ก็จะเป็นหัวแบบอย่างนี้นะคะ เป็นหัวแบบเหมือนปากกาเมจิกอะได้มาในราคาน่ารักมาก 50 บาท อายไลเนอร์หัวแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นแบบมือใหม่เพิ่งหัดแต่งอะไรอย่างนี้ยังเขียนอายไลเนอร์ไม่ค่อยคล่อง เพราะว่าเขาจะเขียนง่าย control เส้นได้ง่ายนะคะ ต่อไปก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ เหมือนเดิมก็จะใช้ที่ดัดขนตาของ Gino McCray จะบอกว่าเป็นที่ดัดขนตาที่หลายคนแนะนำนะ เพราะว่าเขาทั้งถูกแล้วก็ดีนะคะ ดัดแล้วงอนเด้ง ถ้าคนที่มีขนตานะ ในกรณีขนตาสั้นแบบอีฟนั้น ก็ได้เท่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ มาถึงมาสคาร่านะคะ วันนี้จะใช้เป็น Mistine My Love ชื่อรุ่นแบบ เฮ้ย หวานเหลือเกิน ตัวนี้นะคะ ราคาที่ซื้อมาก็คือ 83 บาท แต่ว่าไม่รู้ที่อื่นเขาขายกี่บาทนะ คือถูกจนตกใจ ด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น นี่ แปรง มาสคาร่านะคะ รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่าหัวเขาจะมาแบบ เรียวเล็กกว่ารุ่นอื่นที่ผ่านมาที่เคยใช้นะคะ คลิปที่แล้วรีวิวไปนิดนึงว่าเขาเป็นมาสคาร่าที่กันน้ำด้วย แต่สามารถล้างออกด้วยน้ำเปล่า อันนี้ต้องไปถามทางแบรนด์เองว่า มันหมายความว่าอย่างไร แก้มมันก็จะใช้เป็น อายแชโดว์สีชมพูตัวข้างล่างตรงนี้ ปัดเลย เนื้อเขาจะเป็น shimmer นะคะ เราก็เลยไม่ต้องใช้ไฮไลท์แล้ว ส่วนงานปากนะคะ เราก็จะใช้เป็น 4U2 Lipaholic เป็นสีเมอานะคะ ซึ่งเป็นสียอดฮิตในขณะนี้ นี่เป็นสีบล็อกเกอร์นะคะ สีสวยมาก ราคาเต็มเขาประมาณจำไม่ได้ประมาณ 150 กว่าบาทมั้ง แต่ว่าเขาลด 10% นะคะ ที่วสันต์ลดเหลือ 138 บาท ความแน่นของสีเขาจะพอๆกับ Wet n Wild นะคะ แต่ว่าจะเนื้อแบบชุ่มชื้นกว่า ไม่แห้งเท่า Wet n Wild แต่งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นลุคสวยประหยัดในงบไม่ถึง 800 บาท บวกลบคูณหารกันแล้วเมื่อกี้ได้ประมาณ 765 บาทนะคะ ใครที่มีเงินในมือ 1,000 บาทก็สามารถหาซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ที่ร้านวสันต์แล้วก็ร้านบิวตี้ใกล้บ้านทั่วไปหรือไม่ก็ตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์หรือแชร์ให้เพื่อนดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ช่อง Channel YouTube ของอีฟด้วย ก็หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ